ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถเก๋งนะครับหลักหมื่นนะครับเกียร์ออโต้มาแนะนำกันนะครับคันนี้เป็น TOYOTA CORONA นะครับ3ห่วงนะครับผมเดี๋ยวดูเล่มกันนิดนึงนะครับผมดูเล่มนะครับรถปี 2538 นะครับผมป้ายทะเบียนนะครับ3936นะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับคันนี้เป็นรถช่างเลยนะครับช่างใช้นะครับ รับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับให้ภรรยาเป็นคนขับนะครับ รถสวยนะครับคันนี้สภาพเดิมๆเครื่องดีนะครับแอร์เย็นหนาวเลยนะครับคันนี้สีสันตามการใช้งานนะครับสีเดิมนะครับคันนี้สีเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ตามสภาพนะครับรถหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวเปิดราคาไปเลยนะครับ 39,000 บาทนะครับ39,000 บาทนะครับแอร์เย็นนะครับเกียร์ออโต้นะครับผม ขับสะดวกนะครับหากใครหารถไว้ใช้งานนะครับรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ หรือพาแม่ไปหาหมอนะครับคันนี้นะครับหรือว่าคุณพระคุณเจ้านะครับจะหาไว้ใช้งานครับคันนี้ก็น่าใช้งานนะครับสีสันเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงนะครับ ชมภายในนะครับผม โอเค ครับผม ภายในครับผม ภายในแผงประตูดูสะอาดสะอ้านนะครับ คอนโซลนะครับผม คอนโซล โอเคคอนโซลสวยนะครับไม่แตกไม่หักนะครับผม ด้านซ้ายนะครับแผงประตูก็ดูสวยนะครับ โอเค เบาะนะครับปรับระดับได้นะครับคันนี้เบาะหน้าเบาะหลัง โอเคครับผมด้านหลังนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับมีเลอะบ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับรถราคาหลักหมื่นนะครับรถใช้งานเครื่องดีเลยนะครับคันนี้ เครื่องดีเลยช่างเขาดูแลอยู่นะครับผม ดูเครื่องนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับผม นิ่มๆนะครับรถเก๋งนะครับผม ภายในนะครับสะอาดสะอ้านนะครับตามอายุตามการใช้งานนะครับแต่สภาพนี้ก็ถือว่าสวยนะครับแห้งๆนะครับรถราคาหลักหมื่นนะครับ 39,000 บาทนะครับผม หากใครหารถนะครับราคาประมาณนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับโอเคครับผม ภาพ ดีนะครับผมคันนี้ ราคาเบาๆนะครับราคามอเตอร์ไซค์นะครับผม โอเคครับเครื่องก็ดีนะครับ ไม่ไอไม่พ่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนิดนึงนะครับผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ทดสอบนะครับรถเก๋งนะครับ TOYOTA CORONA นะครับ3ห่วงนะครับผมนี่เราก็ลองช่วงล่างนะครับลองอัตราเร่งดูนะครับ ภายในก็สวยๆนะครับคอนโซลไม่แตกไม่หักคันนี้แอร์เย็นมากเลยนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับสบายๆนะครับหากใครหาใช้งานอยู่นะครับ ลองศูนย์นิดนึงนะครับผม ศูนย์ก็ถือว่าพอได้นะครับผมถือว่า โอเคครับอยู่ในระดับที่พอได้นะครับผม เดี๋ยวข้างหน้านะครับเป็นทาง สูงๆต่ำๆนะครับเราเช็คช่วงล่างกันนิดนึงนะครับผม ทางคอนกรีตนะครับรอยต่อนะครับไม่ค่อยจะเรียบนะครับ สูงๆต่ำๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ศูนย์อะไรก็ใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวถึงที่หมายนะครับสรุปให้ฟังโดยรวมครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับเจ้า TOYOTA CORONA 3 ห่วงนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับสบายนะครับขับสนุกนะครับอัตราเร่งดีเลยนะครับภายในนะครับแอร์เย็นหนาวนะครับช่วงล่างดีด้วยนะครับคันนี้สีสันนะครับสีเดิมเลยนะครับบางๆเลยไม่ได้ทำสีเลยนะครับคันนี้จากโรงงานมานะครับ ทรงสวยนะครับน่าใช้งานนะครับ พี่ๆนะครับหาไว้รับส่งนะครับลูกๆไปโรงเรียนนะครับหรือพาคุณพ่อคุณแม่นะครับไป หาหมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพระคุณเจ้านะครับเอาไว้ให้ลูกศิษย์ใช้นะครับขับไปทำธุระนะครับคันนี้นะครับเหมาะสมเลยนะครับ รถเก๋งนิ่มๆเลยนะครับราคา 39,000 บาทนะครับ สนใจนะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ รถอยู่ตัวเมืองสุโขทัยนะครับ เครื่องดีเลยคันนี้นะครับแห้งๆเลยนะครับไม่หยดไม่เยิ้มเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอย้ำราคานะครับ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทนะครับผม โอเคหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้พี่ๆกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ